เขมรหวั่นกลัวหากอภิสิทธิ์คัมแบ็กนั่งเก้าอี้นายกอีกครั้ง สำนักข่าว Khmer Times รายงานว่า นักวิเคราะห์การเมืองในกัมพูชาหลายคน แสดงความหวั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้อาจทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปะทุความตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง เหมือนในยุคปี 2551 ถึง 2554 ซึ่งเคยเกิดการปะทะอย่างรุนแรงบริเวณปราสาทพระวิหาร นายปาจันเรือน ประธานสถาบัน Cambodian Institute for Democracy ถึงกับออกมาเตือนว่าการกลับมาของอภิสิทธิ์อาจเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าให้กัมพูชาต้องเตรียมพร้อม เพราะนโยบายต่างประเทศของเขาในอดีต เคยทำให้สองประเทศเผชิญความขัดแย้งแบบยืดเยื้อ ขณะเดียวกัน ทองเมงดาวิดนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ย้ำว่าหากพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของอภิสิทธิ์ชนะการเลือกตั้งรอบหน้า ไทยและกัมพูชาจำเป็นต้องฟื้นฟูความไว้วางใจครั้งใหญ่ เพราะความสัมพันธ์ในปัจจุบันบอบบางเกินกว่าจะรับแรงกระแทกทางการเมืองได้อีก ด้าน Khmer Times ระบุว่าอภิสิทธิ์วัย 61 ปี ได้รับคะแนนเสียงกลับมานั่งหัวหน้าพรรคสูงถึง 96%ถือเป็นการคัมแบ็กครั้งสำคัญในรอบทศวรรษหลังจากที่เคยลาออกไปในปี 2566